สวัสดีครับ เชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดครับผม กับที่เทโหดๆครับ เส้นทางลำบากมากเลย นะครับ นี่มาดูกันว่า มันจะ กลับรถได้ไหม นะครับ เดี๋ยวรอให้รถไถ ให้รถไถนี่ก่อนนะครับ รถไถเกรดให้เรียบร้อยก่อน แอล สามหก ครับ แอล สามหกศูนย์ บี นะครับผม เอ้ย สามหกศูนย์แปด พูดผิดนะ ไม่ใช่ B นะ โอ้ นี่แหละคนไม่มีรถไถเนาะ เลยไม่รู้จัก <laughs> เอา จะเลี้ยวได้ไหม จะกลับรถได้ไหมนี่ เอา เอาแบบโหดๆนี่นะครับ อ่ะ นายหน้าบอก พอ มาเทตรงนี้ทำไมก้อนหินมันก้อนเล็กจัง นะครับ เดี๋ยว เอาฝาท้ายลงก่อน เอาดำลงก่อน พูดผิด ฝาท้ายวาซาน ถอยครับถอย ถอยให้ เฉียววิมาก่อน แคบเหลือเกินครับ เป็นป่าด้วย โอ้นี่แหละทีมงานรถดำเรา นะครับ สิงห์รถบรรทุกก็จะเจอ ทุกรูปแบบทุกสภาพเส้นทางที่จะต้องเข้าไปเทนะครับ ก็ต้องสู้กัน นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้งานประมาณสิบเที่ยวครับวันนี้เพราะว่ามาตั้ง สายแล้วนะผมมาสายแล้ว ผมมาก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะผมมา เลยไปเลย ไปเลยไปเลย เย้เย้เย้ เราจะได้ช็อตไหมได้ช็อตไหม ได้ช็อตนะวิไหม เฮ้ย พอแล้วครับไม่เอาแล้วคอยไม่เอาแล้วคอยเอาแค่นี้แหละ คอยพอแล้วคอยยกแล้วคอยย่อม คอยย่อมแพ้ <laughs> นะครับ สายตาแกก็ ไม่ได้เหมือนพวกเราเนาะ แต่ใจแกนี่เกินร้อยครับยอมรับเลย ฝีมือการขับรถนี่ไม่ ไม่แพ้คนคนที่สายตาปกตินะครับสายตานาวิจะ สู้พวกเราไม่ได้นะครับ เวลาแกขับรถเห็นไหมแกจะเปิดประตู เวลาแกจะมองข้างหลังแกจะจะเหล่แกมองกระจกไม่ถนัดนะครับ แต่ว่ากระจกฝั่งซ้ายนี่แกมองได้แต่พอมองกระจกฝั่งขวาแกจะมองไม่ถนัด ก็นี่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 เดี๋ยวให้แกเดินอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกจะเดินหน้าเอานะครับเพราะว่าถ้าถอยยาวเลยแกถอยไม่ได้ แก มันลำบากแกนะครับ เอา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  เอายังไง โอ้ยตกให้หน้าซะเนาะนะพี่เนาะ พอใหญ่โพ่ก็เสียเล่าถอยอย่างเดียว <laughs> นายหนาเจถอยอย่างเดียวครับเอามาดูกัน แกจะเป๋ไปถึงไหนแล้วเอาเป๋ไปแล้วครับ คือแกถอยหลังอ่ะแกถอยหลังไม่ได้นะแกถอยแล้วมันลำบากนะครับ เนี่ยแกก็จะเป๋ไปเงี้ยเป๋ซ้ายเป๋ขวาเป๋ซ้ายเป๋ขวา แต่ แกก็ไปวิ่งกับคนอื่นได้ทุกงาน เนื่องจากว่าใจแกสู้ครับ ใจแกนี่ต้องยกให้เลยครับ ขับรถนี่ ประสานงากันมาแล้วนะครับกับกับพี่เขยก็คือกับตาแถวนะครับขับชนกันเลยอ่ะ <laughs> เขาขับชนกันเลยนะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะไป อ่า แกลงมาทำไมอ่ะ <laughs> หักหมดเลยหักหมดเลย <laughs> อันนี้เป็นกากมันนะครับ กากมันสำปะหลัง เขามาเทไว้ แล้วนี่ก็ยามเย็นแล้วครับนี่ดูเส้นทางแล้วกัน เส้นทางที่ วิ่งนะ ไม่ได้ง่ายไม่ได้สวยหรู จะวิ่งสบายนะครับ นี่คือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่าของความอดทนเนาะ นี่แหละเป็นตัววัดนะครับเป็นตัววัดว่า อ่าพวกเราชาวรถบรรทุกเนี่ย ต้องแบบ ต้องสู้ขนาดไหนนะเราไม่ได้วิ่งบนถนนลาดยางสบายสบายเหมือนรถบ้านเหมือนรถขนส่ง อ่าพาณิชย์ทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นพวกรถดัม รถสิบล้อรถบรรทุกรถหกล้อดัมนะครับวิ่งงานดิน งาน ขุดสระนี่ ก็จะอยู่สภาพอย่างนี้ครับ ถ้าเป็น วันไหนช่วงไหนที่ได้วิ่ง ขึ้นคอนกรีตได้วิ่งขึ้นทางลาดยางหน่อยโอ้ช่วงนั้นถือว่าแบบ เป็น เป็นงานที่แบบสบายมากสำหรับ ชาวรถดินนะ นี่ก็ สามโมงครึ่งครับ หรือบ่ายสามโมงครึ่งนะ กะว่าจะได้สักสิบกว่าเที่ยววันนี้น่าจะได้อยู่มั้งนะ นี่ ไปค่าน้ำมันนะครับ วิ่งใกล้ๆค่าเที่ยวก็ อันนี้ยังไม่ได้หักค่าอะไรนะ อ่านายหน้าบอกเที่ยวละร้อยห้าสิบบาทครับวิ่งเข้ามาเนี่ยระยะทางการวิ่งก็ ไม่ถึงกิโลครับไปกลับไม่ถึงกิโลนะ น่าจะอยู่ประมาณสัก แปดร้อยเมตรนะครับ ไปกลับประมาณแปดร้อยเมตรไม่ถึงกิโลนะครับผม ออกมาแล้ว เพิ่งมาเมื่อกี้ออกแล้ว เดี๋ยวรีบไปก่อนรีบไปก่อนนี่ ทำเที่ยวกันน่าดูเลย <laughs> นะครับ อ่า นี่ ต้องขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้ครับไม่ไหวขึ้นตรงนู้นไม่ได้ครับ ทางมดรถ นี่สบายครับ ขึ้นตรงนั้นไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวแหนบหัก อันตรายเพราะว่าแหนบหน้าผมก็หักอยู่แล้วตัวหนึ่งตัวล่างสุดเลย นะ ทีมงานหลีถังจงเจริญ เสียลีเสียลีครับ อ้าวไป อีกแล้ว ให้สัญญาณแล้ว ดูว่าแมคโครจะขยับไหมครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับผมสวัสดีครับ